ขอเจริญพร สิ่งที่อยากได้แต่ไม่ได้มาครอบครอง สิ่งที่ไม่ได้อยากได้ แต่ก็ต้องได้มาเป็นสมบัติ ดูเหมือนจะเป็นความทุกข์สามัญ ที่สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย จะต้องเจออย่างนี้ ดูเถิดท่านทั้งหลาย ผู้ทรงศีล อยู่ที่ใดก็ย่อมเกิดมงคลแก่ที่นั้นๆ เมื่อการประพฤติปฏิบัติ เพื่อดูจิตของตน ย่อมเป็นหนทางหนึ่ง และดูเหมือนจะเป็นหนทางเดียว ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ค้นคว้าเนิ่นนาน ยิ่งกว่านักวิทยาศาสตร์ผู้เก่งกาจในโลก พระองค์ ทรงค้นคว้า ด้วยการลงมือปฏิบัติจริงล้มลุกคลุกคลาน และสุดท้าย ก็ได้พบทางออก แห่งคำว่าพอ เมื่อรู้จักพอเสียแล้ว ท้ายที่สุด แม้นจะมีอะไร มายั่วยวนใจ ให้อยากได้ จิตก็สามารถที่จะไตร่ตรองว่าสิ่งเหล่านั้น มิได้ดั่งใจเสมอ จึงไม่ได้ตั้งความหวังไว้มากมาย ว่าทุกอย่างจะต้องได้ดั่งใจ และสุดท้าย เมื่อตั้งความหวังไว้มากเกิน ก็กลายเป็นความวิบัติแห่งจิต เพราะ เมื่อไม่ได้ดังที่คิด ก็กลายเป็นบุคคลผู้พลัดตกจากที่สูงคือสภาวะของใจมิได้ดังหวัง เมื่อเราได้เห็นนักบวชผู้ทรงศีลทรงธรรม ก็ย่อมที่จะบ่งชี้ชัดเจน ว่าคำสอนพระพุทธองค์ ยังพร้อมที่จะให้เราได้พิสูจน์ทราบ ว่าคำสอนนั้นจะเป็นทางออกได้จริงหรือ แต่ ภิกษุเหล่านี้ ผู้มีความศรัทธา ว่าคำสอนพระศาสดาของเรานั้นเป็นคำสอนที่แม่นมั่น และประพฤติตามแห่งอริยสงฆ์ทั้งหลายก่อนหน้าเรานี้เนิ่นนาน และบัดนี้หากเราจะส่งต่อสิ่งอันเป็นสาธารณะแห่งธรรม อันเป็นอมตะแห่งธรรม จะต้องเกิดจากการที่ได้ลงมือประพฤติปฏิบัติจริง และเพื่อที่จะให้ตนได้ค้นเจออะไรบางอย่าง แม้นจะไม่ได้เสียทั้งหมดแห่งอัญมณีแห่งธรรม ก็อาจจะเป็นเพียงเล็กน้อย อันจะพอเป็นแนวทางว่า สิ่งที่พระพุทธองค์ค้นพบ เราจะต้องเป็นพยานว่าสิ่งนั้นเป็นของจริง และหากใครได้ลองประพฤติตามปฏิบัติงามตามธรรมพระพุทธองค์ สุดท้ายก็จะได้สิ่งที่เป็นอมตะแห่งธรรมเป็นอัญมณีที่มีค่าแห่งหัวใจ ดูเถิดท่านทั้งหลาย ภิกษุผู้ทรงธรรม ผู้ทรงศีล จักได้เป็นผู้ที่กำลังค้นคว้า แม้นจะไม่เจอในชาตินี้หรือชาติไหน สุดท้ายสิ่งที่ทำก็กลายเป็นการสะสมบารมี และความดี ก็ย่อมที่จะ มิได้หายไปไหนเป็นหน่วยกิจแห่งธรรมที่ได้สะสมเพื่อไปถึงซึ่งความพ้นทุกข์จริงจัง ปีนี้เราทุกท่าน เมื่อชีวิตกำลังนับถอยหลังลงเรื่อยๆ คงไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นสิ่งที่ จะเป็นเครื่องเตือนใจ ได้มากเท่ากับการประพฤติปฏิบัติ และได้มองย้อนอดีตเรียกว่าเป็นคนระลึกชาติ ระลึกชาติให้ได้ว่าในตอนต้นแห่งชีวิตนี้ เราก็เกิดมาด้วยการร้องไห้ และสุดท้ายก็แบมือออกแม้นเทน้ำรดที่มือในวันอาบน้ำศพ ก็จะมิได้เอาอะไรติดมือไป ภิกษุ ผู้พึงปฏิบัติงามตามธรรมพระพุทธองค์ ย่อมเป็นผู้เจริญ ป่าใด สถานที่ไหนที่มีพระสงฆ์ ผู้ทรงธรรม ย่อมสร้างความงดงามแก่ป่านั้น ยิ่งกว่าความงามของจิตรกรผู้วาดภาพเลอเลิศในโลกนี้ วันนี้วัดธรรมาภิมุข ไร่ป่าอำเภอเมืองจังหวัดตราดของเรา ได้จัดปฏิบัติธรรมประจำปี และย้อนกลับมาอีกทีสามร้อยกว่าวันแล้ว จนวันนี้ก็ย้อนกลับมาหลายสิบปีที่มีภาพพระสงฆ์ผู้ทรงศีล ได้ประพฤติงามปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า พึงทำเถิดท่านทั้งหลาย เมื่อชีวิตยังมีลมหายใจ ก่อนที่ จะไม่มีเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราได้ประพฤติธรรม แม้นไม่มีกาย เมื่อวันหนึ่งที่สิ้นลมลง เราจะต้องไปสู่ณที่ใดก็สุดจะทราบได้อันเนื่องด้วยชาตินี้ ก็ได้สะสมทั้งบุญและบาปไว้พอควร วันนี้จึงขอให้เราทุกท่าน พึงเป็นผู้ที่ตั้งตน ในธรรมะอันงามของพระพุทธเจ้าเถิด รักษาไว้ซึ่งศีล แม้นจะบกพร่องบ้าง ก็พึงดูแลเท่าที่ทำได้ ตามกำลังแห่งตน เมื่อชีวิตยังไม่ทราบว่าจะมีโอกาสได้เจอวันพรุ่งนี้หรือไม่ ณ ลมหายใจขณะนี้ จึงนับว่าเป็นความงดงามที่สุดแห่งผู้ที่มีความเพียร ขอเจริญพร